ครับก็ตอนนี้ขบวนรถชานเมืองขบวนที่ 352 จากสถานีราชบุรีปลายทางธนบุรีกำลังจะเข้าเทียบนะครับเพื่อ รอเวลาออกนะครับที่สถานีราชบุรีนะครับ ก็เนื่องจากช่วงนี้ ย่านสถานีราชบุรีก็ยังไม่เสร็จนะครับขบวนรถก็เลยต้องไปจอดพักที่สถานีบ้านคูบัวก่อนนะครับ แล้วพอใกล้ถึงเวลาก็ค่อยเข้ามาเทียบที่สถานีนะครับ ขออภัยที่กล้องสั่นนิดนึงนะครับ โอ้ได้ตำนานลุ่มแม่น้ำยมนะครับ
ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่ 1 เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 352 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีราชบุรีปลายทางสถานีธนบุรีครับ
นี่ ดูกันนะว่าใครมานะ <laughs> ก็พอดีผมออเดอร์ขนมจีบหมูพี่เขานะก็เลย ลากพี่เข้ามาแต่เช้าเลยนะ <laughs> สวัสดีครับ
แอบหนีเที่ยวกรุงเทพครับ
<laughs> ไปทำภารกิจ
ไปกันกี่คน
สองคนพี่
เดินทางปลอดภัยนะ
ครับผมขอบคุณครับ นี่ก็ทรมานพี่อาร์ตมากเนี่ย <laughs> ตอนนี้ก็เหลือประมาณเกือบ5 นาทีนะครับขบวน352ก็จะออกจากสถานีราชบุรีนะครับ
นะ
โอเคเดี๋ยวตัดไปตอนรถออกเลยนะครับ
ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 352 ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ สถานี บ้านกล้วย สถานีเพชรเกษม และสถานีโพธารามเป็นการติดต่อกัน
โอเคตอนนี้ออกจากสถานีแล้วนะครับ โอเคขออนุญาตนะครับ นี่
เดินทางปลอดภัยครับ
ครับผมเจอกันใหม่ครับพี่ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะให้เห็นตั้งแต่ตอนรถเข้าเลยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวมันจะถ่ายจนข้ามสะพานขึงเลยนะครับ อาจจะมืดหน่อยนะ วันนี้ก็โชคดีนะครับได้ตำนานลุ่มแม่น้ำยมของเราด้วยนะอัลสตอม4218นะครับ ถือเป็นอะไรที่โชคดีมากๆนะ ตอนนี้ก็จะเลี้ยวเพื่อไปขึ้นสะพานขึงนะครับ รถก็ชะลอเล็กน้อยนะครับ โอเคเลี้ยวแล้วครับ ภาพอาจจะมืดนิดนึงนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะตรงนี้ไม่มีไฟเลยนะ โอเคตอนนี้ขึ้นบนสะพานแล้วครับ ก็ตอนนี้จะไม่ใช้ที่อยู่รถสะพานจุฬาลงกรณ์ชั่วคราวนะครับ เพราะว่ารถทุกขบวนมาวิ่งบนสะพานขึงนะครับ ข้ามสะพานขึงแล้ว เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ